เทจ้าเทจ้าให้เทจ้าแบบเพราะว่าหัวใจอยากเรียนไงอยากอ่ะอยากอยากต้องมีน้องกันคือน่ะ
ทำไมอ่ะ บือป้อมน้องสั้นอยู่แล้วว่ามาตัดให้สวยแล้วหรือว่ามันไม่สวยพอเหรอหรือว่ายังไงอ่ะ
ไปเพื่อพ่อแต่อยากให้แต่ก็อยากให้มาตอนเท่านี้อ่ะ
อืมบอกมาดูสิได้ประโยชน์อะไรบ้างทำไมเนี้ย
ใจ รักโยจ้ะ
มีประโยชน์อะไรชอบกันปืออืม
อยู่ดิ
อืมตึงลูกตัดสวยไหมนี่
มัน
ลูกอยากตัดเลยไหม
อืมไม่จ้ะ
อืมหืม
ไม่จ้ะ
ไม่ตัดเหรอแล้วผมลูกสวยไหมนี่แต่ลูกตัดนะ
แล้วเราก็ตัดอีกด้วยอยู่เนาะ
สวยอยู่อ่ะ
ที่ตัดอีกหนึ่ง
ยิดหนึ่ง
รถก็อยากตัด
ว่าอยากตัด
แต่อยากช่วย
อ๋อ อัญญามันชวนแต่สวยว่าสวยไหมนี่ สวยไหม ไม่สวยได้ทีหลังถ้าฉายเขามีคมต้องขออนุญาตคนใหญ่ๆก่อนนะ
ไม่แก่
เดี๋ยวอันตรายเดี๋ยวไปตัดมือตัดนิ้ว
ไม่
บางเห็นอะไรไหมนั้น
แก่ รักมาก
อะไรอ่ะ
เนี่ย.